เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร ดิฉันชุติมาคชพันธ์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลจากภาคใต้จังหวัดพัทลุงค่ะ ท่านประธานคะดิฉันเกิดที่จังหวัดพัทลุง ดิฉันเป็นลูกหลานชาวใต้ที่เห็นสวนยางพารามาตั้งแต่เด็กนะคะวันนี้ดิฉันขอมุ่งเน้นไปที่เรื่องยางพาราเป็นหลักเลยนะคะเนื่องจากว่าดิฉันทนไม่ได้ที่จะเห็นพี่น้องประชาชนของเราต้องหลั่งน้ำตาซ้ำแล้วซ้ำอีกตลอดมานะคะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ เกษตรกรชาวสวนยางพาราที่มีอยู่ประมาณ 1.7 ล้านคนทั่วประเทศ ได้ผลิตสินค้าผลิตยางพาราออกสู่ตลาดประมาณ 200,000 ล้านบาทในแต่ละปีแต่ว่าชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราก็ยังคงต้องอยู่อย่างยากลำบากทำไมถึงเป็นเช่นนั้นทำไมประเทศนี้ถึงไม่สามารถแก้ปัญหาได้สักที กลับมามองที่พวกเรานะคะในฐานะของผู้แทนราษฎรที่เป็นที่พึ่งของประชาชนเป็นที่หวังของพี่น้องเกษตรกรปรากฏว่าดิฉันพบว่าตั้งแต่ปีพ.ศ. 2535 เป็นต้นมานะคะ31 ปีผ่านไปค่ะเราพูดถึงเรื่องยางพารานะคะดิฉันเน้นเรื่องยางพาราเรายื่นญัตติถึง22 ครั้งเป็นกระทู้ถามอีก81 ครั้งรวมแล้วเป็น103 ครั้งเราพูดกันแต่เรื่องยางพาราเนี่ยแหละค่ะแล้วทำไมมันถึงไม่ดีขึ้นเลย ถ้าเป็นบริษัทบริษัทหนึ่งนะคะแล้วปัญหาเดิมๆเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกรวมแล้ว31 ปีเลยนะคะท่านประธาน บริษัทนี้ใกล้จะเจ๊งแล้วค่ะ ดิฉันเจอหน้าของพี่น้องเกษตรกรทุกครั้ง เจอด้วยความทุกข์ระทมเช่นเดียวกันสไลด์ถัดไปเลยค่ะ ดิฉันอยากจะเสนอให้เพื่อนๆสมาชิกในที่นี้ได้รับฟังนะคะพี่น้องชาวจังหวัดพัทลุงนะคะอำเภอควนขนุนบอกดิฉันว่าตัดยางได้วันละ6 กิโลกิโลละ40 บาทให้ลูกไปโรงเรียนก็250 บาทแล้วถามว่าเอาอะไรมากินในแต่ละวัน ค่ากับข้าวก็ไม่พอกินแล้วค่าน้ำค่าไฟอีกจะอยู่กันอย่างไร ต่อไปเลยค่ะ คนต่อไปนะคะพี่น้องที่ฉันบอกว่าตัดยางครั้งหนึ่งแบ่งกันคนละไม่ถึง60 บาท ชีวิตอยู่ขนาดไหนคะท่านประธานน่าเอ็นดูขนาดไหนไม่พอก็ติดลบกันไปก่อนก็อยู่กันแบบนี้ค่ะขาดทุนกันไปก่อนอยู่แบบนี้ติดลบไปเรื่อยๆต่อไปเลยค่ะ ในส่วนของผู้ประกอบการรับซื้อน้ำยางนะคะ ดิฉันทราบมาว่าเมื่อก่อนจากที่เคยรับซื้อน้ำยางวันละ4 ตันตอนนี้แค่ให้ได้วันละ400 กิโลเนี่ยก็ต้องชะเง้อคอกันคอแทบหักแล้วนี่คือสภาพความเป็นอยู่ในพื้นที่จริงนะคะถ้าใครที่ไม่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้หรือพื้นที่ที่มียางพาราคงจะไม่เข้าใจ น้ำตาของพี่น้องชาวสวนยางของดิฉันหลั่งรินซ้ำแล้วซ้ำอีกทุกปี แล้วเราจะเป็นอย่างนี้ไปถึงเมื่อไหร่คะดิฉันจำได้ว่าในสมัยที่แล้วประชุมสภาครั้งที่แล้วดิฉันเคยได้ยินสสเจนวิทย์ไกรศิลป์ขออภัยที่ต้องเอ่ยนามนะคะเพราะท่านพูดด้วยความรักและห่วงใยเกษตรกรชาวสวนยางพาราแบบที่ดิฉันพูดเนี่ยแหละค่ะ ตอนนั้นท่านอยู่อดีตพรรคอนาคตใหม่และตอนนี้วันนี้ดิฉันก็ต้องมาพูดเรื่องเดิมเหมือนกันเราจะพูดเรื่องนี้ไปอีกถึงเมื่อไหร่ เรื่องนี้เราแก้ไขกันสักทีได้ไหมคะโดยที่ไม่ต้องพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะการที่พูดซ้ำแล้วซ้ำอีกถึง103 ครั้งเนี่ยแปลว่าการทำงานของเราไม่มีประสิทธิภาพและการทำงานของรัฐบาลชุดที่ผ่านมา31 ปีไม่มีประสิทธิภาพเอาซะเลยนะคะสไลด์ถัดไปเลยค่ะ ดิฉันจึงอยากจะขอนำเสนอนะคะหลังจากสไลด์นี้นะคะวันนี้ดิฉันจะเห็นก่อนว่าตอนนี้ค่ะราคาน้ำยางพาราณวันที่30 สิงหานะคะที่ฉันดูมาเนี่ยนะคะอยู่ที่ประมาณน้ำยางสดที่ประมาณ43 บาทนะคะกลายเป็นว่ายังต้องขาดทุนอยู่21 บาทต้นทุน61 บาทเข้าไปแล้วค่ะท่านประธานดิฉัน รับไม่ได้จริงๆที่เราต้องอยู่กันแบบนี้ต่อไปดิฉันขอเสนอค่ะขอเสนอให้ไทยเรา เป็นผู้นำในตลาดโลกรัฐบาลต้องกล้านะคะต้องกล้าที่จะเป็นผู้นำทุกวันนี้กลไกของตลาดโลกคือเราต้องตามอยู่นะคะเวลาที่ถามว่าทำไมราคายางพาราเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ดิฉันถามใครก็ตามตอบคำตอบเดียวกันเลยคือเราต้องดูราคาตลาดโลกเราต้องอิงตลาดโลกแล้วทำไมเราต้องอิงล่ะคะทำไมเราต้องเป็นอิงสิงคโปร์มาเลเซียทำไมเราไม่เป็นผู้นำซะเองต่อไปเลยค่ะเราต้องผ่าตัดใหญ่นะคะประเทศเราป่วยมากแล้วโดยเฉพาะในวงการยางพาราเนี่ยค่ะ ดิฉันขอฝากไปยังรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คนที่ทำงานอยู่ที่กำลังเข้ารับหน้าที่เนี่ยทุกวันนี้ที่เพิ่งรับหน้าที่ไปเนี่ยนะคะแล้วก็กระทรวงพาณิชย์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ดิฉันขอฝากให้ทำหน้าที่ตรงนี้ด้วยขอให้ท่านกล้านะคะกล้าที่จะวาง vision ใหม่วางตำแหน่งใหม่ในเวทีโลกไทยจะต้องเป็นศูนย์กลางยางพาราโลกและเป็นผู้กำหนดราคาเป็นผู้กำหนดทิศทางซะเองท่านต้อง ท้าทายตัวเองให้ได้และดิฉันมั่นใจว่าถ้าพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลเรากล้าที่จะทำเรากล้าที่จะปรับโครงสร้างใหม่เรากล้าที่จะรื้อเรา challenge พอที่จะแก้ปัญหานี้ได้แน่นอนถัดไปเลยค่ะ ขอให้เร่งหาตลาดรองรับนะคะก็คือว่าให้รัฐร่วมลงทุนในการวิจัยและพัฒนามากขึ้นนะคะโดยเฉพาะยางรถยนต์สำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะคะซึ่งทำให้ใช้ปริมาณยางมากขึ้นแล้วก็ในส่วนของการแพทย์ต่างๆแล้วก็ในชีวิตประจำวันนะคะสไลด์ถัดไปเลยนะคะเนื่องจากเวลามีน้อยขอให้มีการทำงานในเชิงรุกมากขึ้นแบบเชิงรุกจริงๆอะค่ะที่ไม่ใช่ว่าทำไปวันๆแล้วก็ matching กันแล้วก็จบขอให้มีการ matching แล้วเกิดผลจริงๆนะคะมีการติดตามจริงๆและขยายมิตรประเทศ FTA มากขึ้นรวมถึงให้ความสำคัญกับเรื่องมาตรฐานสิ่งแวดล้อมคือ FSC และ EUDR เพราะสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะเขาจะมากีดกันทางการค้ากับเรานะคะถ้าเราไม่ผ่านเกณฑ์เหล่านี้นะคะ ถัดไปเลยค่ะ ในประเทศนะคะในประเทศก็ขอให้นำมาใช้ในเชิงพาณิชย์แล้วก็ในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะคะอะไรที่เป็นสินค้าในชีวิตประจำวันเนี่ยที่เราใช้กันอยู่ขอให้นำมาใช้มากขึ้นและที่สำคัญในตอนนี้นะคะดิฉันเห็นมีกองทุนต่างๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรกองทุนต่างๆที่ช่วยเหลือเกษตรกรขอให้เกษตรกรเข้าถึงกองทุนเหล่านั้นได้ง่ายขึ้นและเข้าถึงได้จริงๆนะคะที่ไม่ใช่ไปปล่อยให้กับหน่วยงานต่างๆโดยที่เกษตรกรเข้าไม่ถึงแบบที่ผ่านมาในเรื่องของสตาร์ทอัพแล้วก็ผู้ประกอบการด้านนวัตกรรมแปรรูปยางพาราขอให้ส่งเสริมมากขึ้นกว่าเดิมนะคะเพื่อให้เกิดการนำยางพารามาใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นถัดไปเลยค่ะ โดยสรุปนะคะสิ่งที่ฉันอยากจะนำเสนอก็คือว่าขอให้รัฐบาลใหม่นะคะและรัฐมนตรีในกระทรวงที่เกี่ยวข้องทุกกระทรวงนะคะทำทันทีแล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะไม่เอาแบบรูปหน้าปัดจมูกแบบที่ผ่านมาแล้วดิฉันไม่ต้องการเห็นสภาชุดต่อไปที่ต้องเห็นพวกเรามาพูดเรื่องเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีกนั่นแปลว่าปัญหายังไม่หมดไปดิฉันต้องการเห็นพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางของพวกเราทุกคนทั่วประเทศยิ้มได้นะคะดิฉันขอฝากประเด็นนี้ไว้กับรัฐบาลใหม่ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ